Trop tard, je suis trop loin pour toi. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines. La plus bonne, bonne, bonne de mes copines, oh mes copines, oh mes copines.
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาอยู่กับช่อง SAKURA Channel อีกแล้วนะคะ เย้ฮู้วันนี้นะคะเราจะมาแจก ID นั่นเอง วันนี้เราจะมาแจก ID บ้านตุ๊กตานะคะ อันนี้ก็คือไม่ได้สร้างเองอีกแล้วนะ ค่ะ นี่เราไม่ได้สร้างเอง นะเดี๋ยวเราเริ่มแจก ID บ้าน เดี๋ยวเราเริ่มแจก ID บ้านตุ๊กตากันเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือ ID ก็จะประมาณนี้ก็ 46161806307715 กดถูกต้องนะคะ หรือกดตกลงก็ได้ก็แล้วก็กดโอเค นี่ค่ะได้แล้ว แล้วก็รอมันโหลดนะคะ โหลดเสร็จแล้วก็ไปตามลูกศรเลยค่ะ นี่ บินไปเลยนะคะ ซึ่งแบบต้องแบบ อยู่ตรงนั้นแน่ๆเลยอะ่ะ เดี๋ยวเราขอวาร์ปไปเลยนะคะอ่ะโอ้โห สวยมากเลยค่ะทุกคน สร้างได้ขนาดนี้คือแบบโอ้โหมากเลยนะคะ คือแบบมีหลายหลังมากเลยอะ่ะ อันนี้คือแบบ โอ้ เดี๋ยวเราไปทำ แบบให้มันไม่มีลูกศรก่อนนะคะ มาเริ่มก่อน อันนี้ก็จะเป็นบ้านโดเรมอนเนาะ แต่ว่าข้างในจะไม่มีอะไรนะคะ ก็จะ โล่งโจ้งเนาะ อันนี้คืออะไรอะคิตตี้ คิตตี้มั้งคะ คิตตี้ก็ไม่มีอะไรนู่นเหมือนแบบ เป็นห้องพักรีสอร์ทตุ๊กตาอะไรแบบเนี้ย อันนี้คืออะไรเราจำชื่อไม่ได้นะคะทุกคน อันนี้คือเราจำชื่อไม่ได้แล้วแต่ก่อนจำได้แต่ว่าตอนนี้จำไม่ได้แล้วอะอันนี้ก็โล่งๆนะคะ ไม่มีอะไร อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะคะ นี่คือไม่รู้อ่ะ ข้างในก็ไม่มีอะไรนะคะ มาเรามาดูตรงนี้ค่ะ ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้ก็คือแบบตุ๊กตาอะไรก็ไม่รู้นะคะ คือเราไม่รู้ เราไม่ค่อยดู เราไม่ ค่อยรู้เรื่องการ์ตูนตุ๊กตาอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้เราก็ไม่รู้อีกแล้วมันคือตัวอะไรทุกคน เราไม่รู้ ไม่เรารู้แค่ 2-3 อันเอง อันนี้ตุ๊กตาอะไร ตุ๊กตาน้ำแข็ง ใช่ไหม ก็ไม่มีอะไรนะคะ น่าจะไม่มีอะไรหมดแหละ อันนี้มินเนี่ยน น่าจะมินเนี่ยน มินเนี่ยนนะคะ ซึ่งทั้งหมดนี้นะคะไม่มีอะไรเลยนะคะ แต่ว่าคือแบบเราชอบที่มันเป็น แบบตุ๊กตานี้มันจะเหมือนห้องรีสอร์ท ตรงนี้เราชอบมากเลยนะคะ มันคือแบบเป็นตุ๊กตาน่ารักมากเลย มันจะแบบเหมือนรีสอร์ทห้องตุ๊กตาอะไรแบบนี้ คือเราว่ามันแบบ สวยดีนะ น่าจะเป็นต่างชาติมั้งสร้าง มันเป็นภาษาอันเนี้ย สร้างได้ขนาดนี้คือเก่งอะสร้างได้ไงอะ แต่ว่าข้างในจะไม่มีอะไรนะคะ แต่สวยมากเลยค่ะ นี่ ก็เหมาะมากเลยนะคะสำหรับพื้นที่ตรงนี้ พื้นที่ตรงนี้จะโล่งๆอยู่แล้ว มาสร้างอะไรก็ได้นะคะ นี่ ก็จบไปนะคะสำหรับการแจก ID บ้านตุ๊กตานะคะ ก็ ถ้าดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่อง Sakura Channel นะคะ ก็เจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย